เรามีแต่ความทรงจำดีๆ มีแต่ความทรงจำที่อบอุ่น ที่ทำให้เราหัวเราะเราก็ยิ้มได้เสมอ เราต้องขอบคุณอาม่าอากง ที่คอยเป็นเป็นเสาหลัก แล้วก็เป็นศูนย์รวมใจของลูกๆหลานๆ เป็นตัวอย่างของความสำเร็จในชีวิตคู่และครอบครัว รวมถึงหน้าที่การงาน อากงสอนเสมอเรื่องความกตัญญู ไม่ว่าจะเป็นต่อบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่กระทั่งต่อประเทศที่ให้เราอยู่ทำมาหากิน อาม่าแสดงให้เห็นถึงการเป็นภรรยา และอาม่าที่น่ารักและสวยเสมอ จนไม่เคยเห็นสักครั้งเลยที่อาม่าจะโทรม <laughs> ทุกครั้งที่เห็นอาม่า อาม่าจะสดชื่นและมีรอยยิ้ม และเป็นที่รักของหลานๆทุกๆคน ทุกๆวันศุกร์อาม่าจะทำอาหารจานโปรดของหลานๆแต่ละคน และนี่คือสาเหตุที่ทำให้พวกเราทุกคนโตมาด้วยกัน เราเรียนรู้ทุกอย่างมาด้วยกัน ขี่จักรยานเป็นพร้อมๆกัน ว่ายน้ำเล่นดนตรีก็ด้วยด้วยกัน เรียนที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะยกขโยงกันไปเลยทีเดียว คนชอบบอกว่าทำไมเราบ้านเราญาติเยอะจัง แต่คือความจริงแล้ว เพราะว่าเราทำทุกๆอย่างกันเป็นทีม เราเติบโตมาดีได้ เพราะเราอยู่แต่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆ เราเห็นตัวอย่างที่ดีๆ และได้คำแนะนำดีๆจากทุกๆคน เราต้องขอบคุณทุกๆคนในห้องนี้ ที่เป็นทั้งเพื่อนแท้ และเป็นผู้ใหญ่ที่คอยให้ความหวังดีและคำแนะนำดีๆกับพวกเราเสมอ ที่สำคัญที่สุด เพราะเรามีคุณพ่อคุณแม่ ที่ดีที่สุด ที่ลูกคนหนึ่งพึงจะมีได้ ทุกการตัดสินใจของป๊ากับม้าคำนึงถึงความสุขและความสำเร็จของเจิ้นเหมยเอินก่อนเสมอ สิ่งที่ม้าขอเสมอคือเราสามคนต้องรักและสามัคคี ให้ช่วยเหลือกันในทุกๆครั้ง ความรักของป๊ากับม้าเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุด ที่คอยผลักดันให้เราประสบความสำเร็จ และดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องปลอดภัยอยู่ในทำนองคลองธรรม โดยเฉพาะในเรื่องความรัก คุณแม่จะสอนเสมอว่า ความรักเป็นของสูงส่ง คนที่เราเลือกนั้นไม่ใช่คู่รัก แต่เป็นคู่ชีวิต เจิ้นอยากบอกพี่แบงค์ว่า พี่แบงค์ได้คู่ชีวิตที่ดีมากๆ ที่จะเป็นคู่คิด ที่ดีที่สุดให้พี่แบงค์ แล้วเหมยก็เป็นคนพิเศษมากจริงๆ น้องเหมยเป็นที่รักของทุกๆคน ตั้งแต่เรียนอนุบาล คุณครูประจำชั้นถึงขั้นปริ้นรูปเหมยใส่กรอบแปะไว้ที่หัวนอน พอเข้าประถม เหมยก็เป็นคนเดียวที่มีพัดลมส่วนตัว เพราะเดี๋ยวยุงกัด น้องเหมยเป็นเด็กดี เรียนดี และมีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เจิ้นจำได้ เหมยไม่เคยโดนลงโทษเลย สักครั้งเดียว เหมยทำให้ทุกๆที่ที่เหมยไป เป็นที่ที่พิเศษ เขาสร้างสีสันและรอยยิ้มให้คนรอบข้างเสมอ เหมยจะคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอๆ และเจิ้นไม่แปลกใจเลยที่ทำไมพี่แบงค์ถึงตกหลุมรักเหมยตั้งแต่แรกเจอ เจิ้นมั่นใจว่าพี่แบงค์จะดูแลเหมยได้อย่างดี และเจิ้นมั่นใจเพราะพี่แบงค์ก็เติบโตมาในครอบครัวที่ดีมากๆ และสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆ เช่นเดียวกัน เจิ้นเรียนที่ แอล เอ กับพี่แบงค์ และเจิ้นเห็นตลอดว่า เจมิงพี่สาว ดูแลพี่แบงค์ยังไง เจิ้นเห็นว่าพี่แบงค์ดูแลน้องๆ ทั้งอิน อาย แท็บ และทินนี่ และน้องๆก็เป็น support ที่ดีให้พี่แบงค์ตลอด พี่แบงค์ขับรถพาน้องๆไปโรงเรียนแม้จะอยู่ไกลถึงอเมริกา ซึ่งเจิ้นไม่เคยเห็น แล้วครอบครัวพี่แบงค์ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักจริงๆ เจิ้นและญาติๆพี่แบงค์รู้ตั้งแต่แรกว่าวันนี้จะมาถึง เรามีแบบกลุ่มไลน์ที่คุยกันแบบ gossip เรื่องนี้กันมาโดยตลอด จนถึงวันนี้ สิ่งที่เหมยทำให้เจิ้นเห็นคือการแต่งงาน ไม่ใช่เรื่องของคนสองคน แต่การที่ครอบครัวเรารักคนที่เรารัก คือสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน หม่าม้าบอกเสมอว่า หม่าม้ารักพี่แบงค์เหมือนลูกหม่าม้าอีกคน และเอิญกับเอิญกับเจิ้นก็ดีใจมากที่จะได้พี่ชายเป็นพี่แบงค์ น้าปาจะได้ไม่ต้องเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้าน ก็ท้ายที่สุดนี้ เจิ้นก็อยากฝากน้องเหมย ให้พี่ๆคุณพ่อคุณแม่และญาติๆของพี่แบงค์ช่วยดูแล เจิ้นมั่นใจว่าเหมยจะเป็นที่รักของทุกคนในบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ